สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับใหญ่เบญจภาคีนะครับ วันนี้ผมได้นำพระสมเด็จนะครับ เป็นองค์ที่มีความงดงามและน่าเก็บน่าบูชานะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ จะเป็นพิมพ์ไหนเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่ครับ นี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าพิมพ์สองคลองนะครับ พระสมเด็จสองคลองนะครับ พระสมเด็จสองคลองคืออะไรนะครับ พระสมเด็จสองคลองเนี่ยวัดระฆังนะครับ แต่ว่าไปบรรจุในกรุ บางขุนพรหมนะครับ ไปบรรจุกรุบางขุนพรหมนะครับ แล้วตามประวัติเนี่ยก็คือเหมือนจะ มีการทำพิธีปลุกเสกนะครับ ด้วยการถึงสองวาระนะครับ วาระแรกเนี่ยก็ที่วัดระฆังนะครับ ส่วนวาระที่สองเนี่ยไปตอนไปบรรจุกรุที่บางขุนพรหมนะครับ ก็มีการปลุกเสกครั้งที่สองนะครับ เขาถึงเรียกกันว่าพระสองคลอง นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เห็นไหมพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงเนี่ย องค์จะ เป็นพิมพ์วัดระฆังเลยนะครับ จะมีความล่ำนะครับ มีความล่ำ เห็นไหมดูจากเส้นซุ้มและองค์พระนะครับเนี่ยมีความใหญ่ชัดนะครับ ใหญ่ชัดนะครับ ดูด้านหลัง โอ้โห บอกเลยว่าองค์นี้เก่าจริงๆนะครับ แล้วยังมีคราบความเก่าให้เห็นนะครับ เห็นคราบความเก่าไหมอ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าคราบความเก่าข้างในนั้นเป็นแบบไหนนะครับ <coughs> อ่ะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องแกะออกจากกรอบให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม โอ้โห นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ หรือเรียกกันอีกทีนึงว่าพระสองคลองนะครับ เห็นคราบกุไหม คราบความเก่านะครับ คราบความเก่าเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ แล้วคราบกุนี่นะผมบอกเลยว่า เนื้อมันเนี่ยคือแบบเป็นแบบก้อนๆแล้วจับเป็นผึกๆเลยนะครับ จับเป็นผึกๆเลย แล้วหนามากด้วยนะครับ แคะไม่ออกนะ เฮ้ย ผมแค่เอามือสะกิดสะกิดยังไม่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมว่าคราบ แกร่งและแน่นขนาดไหนนะครับ นี่คือคราบความเก่าที่เห็นได้ง่ายๆด้วยตาเปล่านะครับ เนี่ย ดูดิ เห็นไหม พื้นที่ด้านในนะครับ คราบมวลสารต่างๆนะครับ เนี่ยเป็นก้อนๆเลยนะ แล้วเนื้อพระองค์นี้นี่ต้องบอกเลยว่ามีความแกร่งมากๆด้วยนะครับ แกร่งจริงๆ เนี่ยดูแค่นี้แล้วเหมือนแปรสภาพเป็นหินเลยนะครับ องค์นี้ สุดยอดนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวาสนาของผมนะครับ ที่ได้ ครอบครองนะครับ มีวาสนาได้ครอบครองพระองค์นี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพิมพ์ทรงกันก่อนว่า พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ ใช่วัดระฆังหรือเปล่านะครับ ให้ดูจากเส้นซุ้มก่อนเลยนะฮะ เส้นซุ้มเห็นไหม เส้นซุ้มวัดระฆังทุกองค์นะครับ จะมีความล่ำบึกนะ คมชัดนะครับ คมชัด องค์นี้ฮะตัดสวยงามเลยนะครับ ตัดชิดขอบแม่พิมพ์ด้านบนเลยนะครับ ด้านข้างก็ชิดขอบกับแม่พิมพ์เลยนะครับ พระเกศเห็นไหม ยังมีเป็นสันนูนนะครับ ใบหน้ากลมสวยงามนะครับ หัวไหล่มีการทรุดตัวลง แขนทั้งสองข้างเห็นไหม สไตล์วัดระฆังนะครับ ส่วนมาก จะเป็นการทิ้งดิ่งตรงลงมานะครับ ทิ้งดิ่งตรงลงมา มือประสานตรงกึ่งกลางนะครับ แล้วครับ และแน่นอนว่าความลึกของพระองค์นี้นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เนี่ยเห็นไหม ลึก ลึกมาก มีความลึก มีความนูนเป็นมิตินะครับ ด้านนี้จะมีความลึกกว่าด้านนี้นะ การขัดสมาธิพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นแบบตรงนะครับ แล้วก็มีเส้นแซมรองอาสนะหนึ่งเส้นนะครับ ฐานหมอนนะครับ ด้านนี้จะยกสูงกว่าด้านนี้อย่างชัดเจนนะครับ ฐานสิงห์คมกริบนะครับ เหมือนสันมีดนะ ฐานหมอนนะครับ ฐานสุดท้ายนะครับเนี่ย ตรงนี้ตัดไม่จรดซุ้มนะครับ ตรงนี้ก็ไม่จรดซุ้มอีกเช่นกันนะครับ ด้านข้างการยุบการย่นน้ำมันต่างอิ๋วที่ดัน นะครับ น้ำมันต่างอิ๋วที่ดันเห็นไหม คราบนี่เต็มเลยแล้วแฝงไว้ด้วยคราบความเก่า คราบแคลไซต์คราบกุโอ้โหแน่นจริงๆองค์นี้นะครับ แล้ววรรณะของท่านเนี่ยขององค์นี้เนี่ยจะออกเเขาเรียกว่าเหลืองอมขาวนะครับเอ้หรือขาวอมเหลืองก็ได้นะเนี่ยนี่คือเนื้อพระนะครับเห็นไหมเนื้อพระที่มีการน่าจะโดนการสัมผัสมาเยอะนะครับเสียดสีน่าจะเกิดจากการการสันนิษฐานผมน่าจะเกิดจากการใส่กรอบหรือการเนี่ยเหมือนการเสียดสีเห็นปะจนเห็นเนื้อพระด้านในนะครับ ดูด้านข้าง รอยพุนรอยยุบการย่นนะครับมีให้เห็นอย่างชัดเจนเนี่ยมันดูด้านหลังดูดิ คราบกรุคือหนาแน่นมากๆนะครับแล้วเนื้อพระต้องบอกเลยว่าเนื้อเนี่ยเห็นปะจับเป็นก้อนๆเลยนะครับจับเป็นก้อนๆเลยนะครับและดูคราบกรุ เนี่ยคราบกรุแคะไม่ออกนะครับ นี่คือความเก่าความเป็นธรรมชาติของพระองค์นี้ที่เรา มีให้เห็นนะครับมีให้เห็นเนี่ย อ่ะนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้พี่เพื่อนๆนะครับได้ชมกันว่าเนื้อพระองค์นี้นะครับคราบกุคราบความเก่าเป็นแบบไหนนะครับ มา เห็นเนื้อไหม เห็นคราบความเก่าไหมครับ เนี่ยโหดูดิ ลองพิจารณาดูนะครับเนี่ยคราบกุคราบความเก่านี่เป็นเม็ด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 เลยเห็นไหม อือหือดูดิเป็นจ้ำๆจับเป็นผึกๆเลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าอยู่ในกรุนะก็เกิด การเปลี่ยนแปลงตามสภาพนะครับ นี่คือความเป็นธรรมชาติของพระองค์นี้นะครับ ดูดิเนื้อเห็นเนื้อไหม เนื้อนี่คือสุดยอดเลยนะ เนี่ย องค์นี้ผมว่านะคราบกุนี่จัดเลยอ่ะ เห็นไหมโอ้โหคล้ายเห็นเลยนะครับ นี่คือความเก่าความเป็นธรรมชาติ เนี่ย ดูดิเห็นไหม อือหือ หาชมได้ยากนะครับสำหรับผมนะ นะครับพระฟอร์มแบบนี้นะหาชมได้ยากนะครับที่คราบกุจะจับตัวอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยดูคราบความเก่า เห็นไหม นะครับถ้าเป็นพระเขาเรียกว่าอะไรพระทำขึ้นใหม่นะครับกว่าถ้าจะทำได้แบบนี้นะต้องรอเวลาให้เซ็ตตัวหรือว่าพระที่ทำใหม่เนี่ยถ้าพระที่ทำใหม่ก็คือสะกิดก็ออกแล้วนะครับแต่นี่คือ มันแกร่งมากมันแกร่งจนแบบ เอาอะไรมาขัดก็ไม่ออกนะครับนี่ไม่รู้ถ้าลงน้ำยาแรงๆนี่ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับเนี่ย องค์นี้ดูแล้วยังมีเหมือนมีความฉ่ำความธรรมชาติเห็นไหม เนื้อพระที่มีความงดงามนะครับ เนี่ย ด้านข้างเห็นไหมการปริการยุบการย่น โอ้โห เม็ดมวลสารนะครับเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะครับก้อนกรวดต่างๆนี่เห็นไหม เห็นปะพอส่องลงกล้องก็สวยจัดเลย เนี่ยดูดิ นะครับ ด้านบนเนื้อนี่เป็นไตๆเลยนะครับ มา ดูอีกข้างหนึ่ง เห็นไหม โอ้โหเนื้อสวยมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่จัดจ้านจริงๆนะครับจัดจ้านจริงๆเนี่ยดูเนื้อดิ อือหือได้ใจไหม นะครับมาทีนี้ไปดูด้านหลังกันนะครับโอ้โหด้านหลังคราบความเก่าเห็นปะ คราบกุ น้ำมันต่างอิ้วที่ดันนะครับ เนี่ย ธรรมชาติมากองค์นี้ เห็นไหม โอ้โหแน่นเลยนะครับแน่นเลยต้องบอกพื้นผิวองค์นี้พระพระ พระองค์นี้นี่คือแน่นมากนะครับคราบความเก่า เนื้อฉ่ำดูแล้วซึ้งนะครับ อืม นี่ อ่ะนะครับเนี่ย ผงพระพุทธคุณต่างๆนะครับ เนี่ยโอ้โหดูดิเห็นไหมจับเป็นผึกๆเป็นก้อนๆเลยนะครับ เนี่ย นับว่าเป็นพระนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับที่ เนื้อ วรรณะ มวลสารความเก่าความเป็นธรรมชาติ สวยงามลงตัวนะครับสำหรับผมนะสวยงามลงตัวเลยนะครับองค์นี้นะครับเนี่ย นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับองค์นี้นะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามนะครับหรือว่าแอดมาทางไลน์น้องใหญ่ได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมได้นำพระสองคองนะครับมาให้พี่เพื่อนๆได้ชมกันนะครับถ้าสนใจก็แอดกันมาได้นะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องใหญ่ด้วยนะพี่นะนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ